ด้วยแหละ เหตุการณ์นี้แม่ค้าขายไก่ทอดที่สุราษฎร์ธานีเตือนภัยครับ บอกว่าไปซื้อของที่ห้างขายส่ง ปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งกระหืดกระหอบเข้ามาบอก พี่ เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม หนูกดตังค์ไม่ได้ เดี๋ยวให้ผัวโอนเข้าบัญชีพี่แล้วพี่กดออกมาให้หนูหน่อย เรื่องราวเหมือนจะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เงินเข้ามาแล้วก็กดออกไป ห้าหมื่นสี่พัน กว่าบาท ปรากฏวันรุ่งขึ้นตำรวจแจ้งจับเลย บอกคุณน่ะรับโอนเงินให้กับมิจฉาชีพ งานเข้าเลยฮะ นางพัฒนรีกาลาอายุ ห้าสิบสาม ปีแม่ค้าขายไก่ทอดนะครับ ชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เตือนภัยเรื่องนี้และขอความช่วยเหลือจากนักข่าวด้วย หลังจากหวังดีรับโอนเงินแล้วก็ถอนเงินให้คนแปลกหน้า สุดท้ายกลายเป็นผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงครับ และบัญชีธนาคารตอนนี้โดนอายัดไปด้วยนะ จุดเริ่มต้น คุณพัฒนรีเล่าให้ฟังบอกว่า สิบห้า พฤศจิกายน ไปซื้อวัตถุดิบทำไก่ทอดขายที่ห้างขายส่ง ปรากฏเจอผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งเข้ามาท่าทางร้อนรนขอความช่วยเหลือ บอกว่าบัตร เอ ที เอ็ม ตัวเองเนี่ยกดเงินไม่ได้ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้เงินเร่งด่วน เอาอย่างนี้ได้ไหม พี่ช่วยหนูหน่อย เดี๋ยวหนูให้ผัวโอนเงินเข้าบัญชีพี่นะ แล้วพี่กด เอ ที เอ็ม ออกมาให้หนูหน่อย ปรากฏรออยู่ตรงนั้นประมาณ ยี่สิบ นาที เงินมันเข้าจริงคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เงินมันเข้ามาจริงทั้งหมดเนี่ย ห้าหมื่นสี่พัน บาท ตามตัวเลขหน้าจอเลย พี่พัฒนารีก็กดเงินให้ผู้หญิงคนนั้นไป ทีนี้ตอนจะกลับ ผู้หญิงคนนั้นบอกพี่พี่อย่าเพิ่งไป เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาอีก เก้าพัน พี่กดให้หนูหน่อย
อืม
เออ คุณพัฒนารีบอกว่าเฮ้ยพี่รีบ พี่ต้องไปขายของ งั้นเอางี้ดีกว่า แลกเบอร์กันไว้ เดี๋ยวถ้าเงินโอนเข้ามาเดี๋ยวพี่โอนให้แกใจดีมากเลยนะ
เออ ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นก็สั่งไว้พี่
อืม
เก้าพัน นะพี่ ปรากฏเงินมันเข้ามาจริงๆนะฮะ แต่มันเข้ามา แปดพัน นะ คุณพัฒนารีแกบอกแกไม่ทันสังเกต
ค่ะ
แกก็โอนออกไป เก้าพัน
อ้าว เหรอ
โอนเกินไปด้วยพันหนึ่งนึกออกไหมฮะ
เออ
เนี่ยโอนไปที่บัญชีปลายทาง ปรากฏวันต่อมาบัญชีแกล็อกเลย
อืม
ทำธุรกรรมอะไรไม่ได้ แกก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น โทรไปหาตำรวจสภ.เมืองเพชรบุรีครับ ได้รับคำตอบบอกว่าบัญชีคุณถูกอายัดไปแล้ว
ที่ว่า
เพราะมีผู้เสียหายเขาไปแจ้งความว่ามีการตกลงซื้อขายอุปกรณ์เบเกอรี่ มิจฉาชีพหลอกโอนเงินไป ห้าหมื่นสี่พัน พอโอนตังไปแล้วคนขายไม่ส่งของให้
อืม
ถึงบางอ้อเลย
อืม
ไอ้เงินที่โอนเข้าบัญชีเธอนี่แหละ มิจฉาชีพตั้งใจหลบเลี่ยงนะฮะ แล้วงานนี้ถ้าเกิดว่าเคลียร์ไม่ได้ คุณพัฒนีจะกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงไปด้วย
โอ้โฮ ซวยเลย
ซวยเลยครับ งานนี้ก็เลยมาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ อย่าไปทำธุรกรรมใดๆทางการเงินให้กับคนแปลกหน้า เนี่ยเงินเข้ามาแท้ๆนะ แล้วก็โอนออกไปให้เนี่ย
อืม
หมายจับถึงบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ระมัดระวังกันด้วยฮะ มันมาทุกรูปแบบจริงๆครับ
ค่ะ
ใช่ อย่าไปใจดีเนาะเรื่องบัญชีอะค่ะ
อื มค่ะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง